โอ้ยอยู่ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันได้กินทุกคน อย่าแย่งกันนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับว่าให้สุนัข เลือกอาหารนะครับให้กินง่ายนะครับ ตัวนี้อาหารเม็ดเพียวๆเลยนะครับบ่ได้ผสมหยังเลยนะครับ <laughs> แย่งกันกินเลย <laughs> ขู่กันพอนะครับ บางลูกค้านี่สิ เจอปัญหาหลายๆที่หมาบ่ยอมกินข้าวนะครับ เบิ่งนะครับนี่เกลี้ยงตับ เม็ดเดียวกับเหลือนี่ให้อีกจานให้อีกถ้วยนึงนะครับ เหลือ ก็แค่ให้อาหารเป็นเวลานะครับให้ขนาดซ้ำ นะครับลองให้เบิ่งว่าซ้ำใดเพิ่นอิ่มนะครับ ก็ให้ซ้ำนั่นนะครับ ให้ทานเหลือนี่ให้เก็บถิ่มเลยนะครับให้เก็บออกไปล้างนะครับอย่าตั้งอาหารถิ่มไว้เทคนิคง่ายๆซ้ำนี้ก็เฮ็ดให้หมาบ่เหลือกินแล้วนะครับ